สวัสดีจ้าวันนี้จะพามาคาเฟ่มินิมอลสไตล์ cozy นะคะ ย่านลาดพร้าววังหิน 48 ชื่อว่า Wood Cafe เห็นไหมคือสมชื่อ Wood จริงๆนะคะ ก็คือจะเป็นไม้ทั้งร้านเลย ให้ความอบอุ่นมากจ้า อันนี้จะเป็นเมนูของเขานะคะ จะเป็นแบบเหมือนสไตล์ถุงขนมปังแล้วก็เอามาเขียนชื่อเมนู มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มมีหมด ของหวานเขาก็จะใส่ไว้ในตู้แบบนี้เลย มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ก็ลองเลือกตามที่ตัวเองชอบได้เลย เดี๋ยวมาดูเมนูที่เหมียวเลือกกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ นี่น่ากินมาก ราคาจะสูงนิดนึง ส่วนข้างในนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบมีของ handmade มีของกระจุกกระจิกขายด้วยนะคะ ใครที่ชอบบอกเลยลองเข้ามาดูกันได้นะจ๊ะ มา เห็นไหม มีเสื้อผ้า มีของแบบสไตล์มินิมอลจริง มาแล้วจ้าของหวานของเรา ก็จะมี red velvet นะคะ มี wood chocolate อันนี้เด็ดมากต้องสั่งเลย แล้วก็banoffee pie นะคะ แล้วของเหมียวก็จะสั่งเครื่องดื่มร้อนๆนะคะ Twinings tea มาจิบเบาๆนะจ๊ะ มุมนี้เห็นไหมเก๋มาก ใครจะเอาแบบเข้ามาถ่ายทำคอนเทนต์นะ บอกเลยสวยภาพสวยจริงๆ บรรยากาศอบอุ่นเหมียวชอบมาก ขนมก็อร่อยนะคะ มุมถ่ายรูปก็เพียบเลยค่ะทุกคน เห็นไหมสวยมาก นี่ไปแล้วนะคะ อิ่มแล้วก็ขอตัวกลับก่อน บาย